สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
พาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ สิซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูค่ะต้มเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่นะพี่น้องคิดอยากมาหลายมื้อละก็จะคิดอยากนี่บ่แม่นอย่างนี้เนี่ยพี่เนี่ยถ้าเสริมไปเก็บผักขาแล้วสิพวกยอดผักกระถินพี่น้องพุ่นน่ะเนี่ยจะเสริมมักอยู่แล้วกับบักเขือเปราะมันเนี่ยค่ะมีหน่อไม้กับแจ่วกะปิอีกเนาะอันนี้สิเอาบักม่วงสุกดีใจดีใจเนี่ยบักม่วงผลงานของเจ้าของกินละ ควางลงนี่ละได้กินปีแรกแล้วค่ะจะเป็นวันใหญ่ยามใดก็บ่รู้เนาะส่วนมาปีนี้เป็นเขียวเสวยค่ะดีดีซื้อมาบ่ได้กินบัดนี้ทิมไว้น้ำหัวน้ำส่วนนี่ได้กินมันเนี่ยค่ะมา ใส่บัก พริก กี้บักพริกเนาะค่ะแล้วก็ใส่ปลาทูตำใส่กันเลยบักพริกกับปลาทู หน่อไม้ส้มขวดหนึ่ง งั้นได้เฮ็ดหน่อไม้นี่รอบนี้หน่อไม้ออกแน่นอนฝนตกแห้งกระโดด แต่ว่าผู้หนาถ้าเสริมอันนั้น กลับมาจากกันยังก็ ถ้าเสริมสิไปอัน บ้านพี่หมอนค่ะที่พัทยา ก็เลยเสียน กลับมาผู้หนาก็จะพาพี่น้องมาหาเฮ็ดก็ต้องออกแน่นอน ตำปลาทูให้เข้ากันดีๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าเสริมมากินใส่ปลาทูทั้งซุปละลามันก็ได้อยู่แต่มันบ่นัวทอดใส่ปลาทู ตำบักแข้ง บักแข้งนี่แหละถ้าเขามักสิแบบมักตำให้แตกหรือว่ามักเป็นหน่วยก็ได้นะค่ะแต่ว่าตำให้แตกเนี่ยเพราะมันจะได้มีกลิ่น หอมๆ ปึ๊บ ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเฮา ขวดหนึ่ง เต็มครก ตำเข้ากันได้ไปค่ะ เฮ็ดยำได้ก็แซ่บยำนั่นตำซุปหน่อไม้ส้ม เรียบร้อยแล้วเฮากะใส่ข้าวคั่วค่ะ น้ำปลานี่เฮาอันใส่ไปลงก่อนหน่อยนึงกับแป้งนัว แป้งนัวมา ชูรสลงไปเนาะ แค่นี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าปลาทูมันก็นัวอยู่แล้วหน่อไม้ส้มมันก็มีรสชาติเปรี้ยวอมเค็มแน่อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ลงไป โอ้ซ้ำป่นน่ะนะครับถ้าจะใส่หน่อไม้ส้มซ้ำป่น เพราะว่าปลาทูกัน สัดส่วนเท่ากัน เสร็จแล้ว
ใส่หอมครับ หอมมีอย่างไรเธอ
หอมปลอมหรือว่าเราจะใส่ผักแพรว
หอมป้อม
สะระแหน่อหย่างได้หมดเด้อค่ะ มันนี่จะเสริมใส่ต้นหอมป้อมกับหอมบัว
เรียบร้อย ตักครับ
คนเข้ากันแน่หน่อยนึงนี่แหละต่อไปนี้ก็ซุปเทื่อละขวดพอ คันเอาซุปหลายหลายโพดเนาะมึงดูขวดนึงก็ได้พี่น้องเบิ่งซะตั้งซุปเบิ่ง คุยจังได๋ก็บ่หมด นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมา คุยซุปหน่อไม้ส้ม คิดอยาก มาเรียบร้อยเมนูนี่ค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง จับอันนี้นะครับได้ทอดหมูแจ่วกะปิ บักเขือเปราะเบิ่งเป็นตะกัดกระสอบปั๊บพี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ แซ่บ แซ่บไปเถอะ สุดยอด กระถินตึกผักมันโอ้ผักกระถินตึกผลไม้ไปนะ
ผักคานะ เดี๋ยวมัน
น้ำมากินส้มแข็ง แซ่บไปแล้ว
ฝนเนี่ยใครแน่ ท้องนะ เดี๋ยวติดฝนอยู่ไปแล้ว มันทางเลยไงดิ ไม่ ไม่แบบเบียร์ขันมาใช่ เบียร์ขัน เอาปลูกก็ของเรา
ปลูกเส้นทอปะ
ปลูกก็ของ ปลูกของ แล้วปลูกก็มอง ขออภัยมั้ย
บ้องเขาเนี่ย
ไม่ใช่หรอพ่อ
แบบ มะเขืออย่างมันพัดแต่ฮะ น้อง
เดี๋ยวไป
เพิ่นเก็บได้งามกระดอกกระเดือ อ่อนๆมันนะ ซุปน้ำไม่สม นอกเหนือจากผักแวนแล้วเสริมกับมัก ผักกระถิน คันซุปน้ำไม่นอนนางอ่ะ มักผักขาวหอมเลย ต้มอึ่งอย่างนี้แต่
น้ำเย็น
มันก็ต้องฟิตไปสินะ
ได้รูปบ้านเขาอึ้งใส่หลาย อึ้ง บ้านเขามันใกล้ แล้วยางน้ำถนนเนี่ยเป็นโล มันออกจากกัน ป้านั่นไหนเห็นป่ะ ป้าไหนบ้านแล้วน่ะ แล้วว่าออกมามีเนี่ยอึ้งพอมีตัวนี้ มูเฮิรนคนที่ว่าบ้านหลังนั้นที่ ยืนน้ำประตูน่ะ เราก็หลาย ได้ยินละ บ้านเขามีเนี่ยปีนี้
มางามกระดอกกระเดือฮะ อ๋อน้ำแข็งเติม มันเป็นน้ำแข็ง
บ่
คนเหรอ ว่าสิการแซ่บ เป็นยอดผักกระถินแล้วครับ นึกอยากอัน หอยนางรม
โอ้ยดอก มือสองมือละ
มื้ออื่นสิเดินทางได้พี่น้อง ต้นบอกกับแม่จ้ะเอาว่าฉันไปกับ ไปสิยาก มันไม่คนอยู่ ก็เลยว่าเป็นรอบหน้าซะสลับ รอบนี้ไปกับพี่หมอน แซ่บ ถ้ากวดเดียวเนี่ยก็คุยจังเด็กกับบ่หมดพี่น้อง
พอแล้ว ทำมีดแล้ว
เนาะ แล้วว่าอะไรบ้าง ที่จับกิน หน่วยแรกของเตี่ยพี่น้องเนาะ ที่ มันสุกมันล้นค่ะ ความภูมิใจ เกี่ยวสวยกันได้รุ่นนี้ หมายถึงว่าความสุขนะกำลังพอดี
พอดี ทุกหลายบ่แซ่บเละเส้นพอดีแข็ง
อ๋อ บอกเป็นบ้าง บอกว่าจะไปจับซื้อ ซักผ้าไว้ก็มันนะพี่น้อง เมื่อไปยังดอกว่าจะไปซ้อมมึงเห็ดอยู่กับบ่ได้ไป แล้วว่ามันยังบอกครับ ยาก พ่อแม่ก็ไปซอยงานสองมื้อละ งานบ้านพ่อเสียเพิ่น มันขึ้นบ้านใหม่ พอละ บอกกันบ่แล้วไปเนาะ
อ๋อ ที่จะทันเนาะ กินนะ พอดีเลย เอาเป็นดึกไปอีก ครับ มันมากเลย ต้องอันห้ามกดอีกนะ ไม่มันสุกกว่านี้เลย
เลยมันแก่แล้วก็ไปเด็ดลงมา เพราะว่าคันเธอบ่อยากกินแบบสุกเลยเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นจะมักอันแก่นๆ อยู่นะพี่น้อง แต่ว่าใจกลางมันนั่นน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าก้นซอดเนาะ เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเฉิมสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ พามากินข้าวกินน้ำแซ่บๆ นำกันมื้อเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ